ฉันทะ ความพอใจ ราคะ ความกำหนัด นันทิ ความเพลิน ตัณหา ความอยากใดๆ มีอยู่ในรูป เพราะการติดแล้ว ข้องแล้วในรูปนั้น มีอยู่ในเวทนา เพราะการติดแล้ว ข้องแล้วในเวทนานั้น มีอยู่ในสัญญา เพราะการติดแล้ว ข้องแล้วในสัญญานั้น มีอยู่ในสังขารทั้งหลาย เพราะการติดแล้ว ข้องแล้วในสังขารทั้งหลายนั้น มีอยู่ในวิญญาณ เพราะการติดแล้ว ข้องแล้วในวิญญาณนั้น เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ ผู้ข้องติดในขันธ์ทั้งห้า ดังนี้